สวัสดีแอสโต บานอยู่คนเดียวเลยนะ น้องเป็นดอกชินสีเหลืองไม่มีคู่เลย จะให้คู่กับเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ก็ยังไม่บาน ดูสิ เฮ้ย แต่ก็นะ นี่ นี่ ตุ่มดอกมาเพียบเลย มาหลายต้นเลยดูสิ ดูสิ อันนี้ชิน ชินสีอีด นี่ เต่าก็มานะ ดูสิ ดูสิ ดูเต่าของเรามาเกือบทุกต้นเลย อืม ดอกน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ว่าแต่บานให้หน่อยไม่ได้หรอ?